ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ 23 กรกฎาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้พี่น้องวันจันทร์ที่ 22 กค 67ลาวพัฒนาออก 056 143ครับเลขล่างก็ออก61เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับหลักนี่หลุดนะพี่น้อง789บ่มาแต่ว่า123นี่ มา ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ123นะครับแต่ว่าจับคู่17 18 19ออก16 61 3443ครับก็ถือว่าหลุดไปนะพี่น้องเนาะเพิ่นให้วิ่งรูด8กับ9นะครับ เอางวดนี้ก็มาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่ากัน ครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะพ่อแต้มพามาติดตามนำกันเนาะพี่น้อง พุธที่ 24 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งลูด7 กับ 9พี่น้อง ครับชุดวิ่นเพิ่นนะพี่น้องเนอะ7 8 9ครับ7 8 9 3 4 5พี่น้องชุดวิ่นเพิ่น ครับเซียนหนองคายเพิ่นว่าขอแก้มือได้พี่น้องเด้องวดนี้ นะครับ ครับ9 3 9 4 9 5นะครับ หลัก8 8 3 8 4 8 5นะครับ หลัก7 7 3 7 4 5นะครับ ครับส่วนตัวเน้นเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นมาให้4หางคือเก่า นะครับ93 94ครับ ส่วนหลัก8เฮามาเข้ากับเอานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ83 84 85นะครับแต่เพิ่นเน้นมาเพิ่นเน้นที่หลัก7กับหลัก9นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับมันก็บ่แน่นอนนะครับ แต่ว่าขอให้มันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธกับมื้ออื่น24 กค 2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ9ครับชุดเต็มเพิ่นก็7 8 9 3 4 5เนาะพี่น้องเนาะจับคู่กับ9ชุด9หาง93 94 95 83 84 85 73 74 75ครับเน้น93 94 73 74นะพี่น้อง เอาขอให้ปังๆขอให้เข้าขอให้แตกเด้องวดนี้เซียนหนองคาย ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆงวดนี้ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม